สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปซื้อของด้วยกันนะคะ อ่า ส่วนจะไปซื้อของอะไรนะคะ เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันเลยค่ะ ที่ที่จะไปซื้อนี่นะคะ ก็ห่างจากบ้านประมาณ สิบ นาทีค่ะ ก็ อ่า ไกลเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ชอบที่จะมาซื้อที่นี่ประจำเลยค่ะ ระหว่างเดินทางก็ชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยกันก่อนนะคะ อ่า ที่ตรงนี้นะคะก็จะกว้างขวางค่ะ ก็เลยชอบที่จะมาซื้อตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ก็อยู่ด้านหน้านี้นะคะ เดี๋ยวจะ อ่า ไปหาที่จอดรถนะคะ ค่ะ มาช่วงบ่ายนี้นะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ ถ้าเป็นช่วงเช้านะคะ อ่า เขาก็จะเปิด เก้าโมงครึ่งนะคะ ก็คนจะมาเยอะมากเลยค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะ ก็เลยพยายามที่จะ อ่า ไม่มาเจอคนเยอะๆนะคะ ก็มาช่วงบ่ายๆแทนค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ อย่างแรกนี่นะคะ พอมาถึงนะคะ ก็ตรงไปที่เขา อ่า ย่างมันเทศก่อนนะคะ เพราะว่าชอบกินมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่า อ่า จะกินได้หรือยังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อ๋อ อันนี้นะคะ พอช่วงหน้าหนาวนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอานะคะ โอเด้งนะคะ เป็นอาหารที่เขามักจะมาขายในหน้าหนาวนะคะ ก็กินร้อนๆค่ะ คลายหนาวได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูมันเทศกันก่อนดีกว่าค่ะ
あ、準備中まだできないんだね。
あ、できてはいるんですけどね、ちょっ
あ、そうなんだ。
と、うん、これ、これでは一応できてはいるんですけど。
ค่ะก็ได้มันเทศที่ข้างบนนี้นะคะก็พอสุกที่
あ、できたこっち。
ええ、
จะกินได้แล้วนะคะก็
じゃあ、こっちいいかな。
はい。
อาจจะเอาสักชิ้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆ
どれ、一本。
一本。
กินร้อนๆอร่อยนะคะ มันเทศนะคะ
美味しそうな。 <laughs> だってでも、
はい。
ก็พอดีมันเทศเขานะคะเปลือกมันจะอ่าร่นนะคะ
これもしやっぱ破れちゃったもんでお、お安くしますけどね。
あ、安いなる
เขาก็เลยจะขาย
うん、こ、
じゃあいいよ。
ลดราคาให้ค่ะก็
これ破れちゃったもんで、
ลดให้ร้อยเยนนะคะ
安い
安いですけど。
いくらほら安いわ。
安い。
あ、
ฮะ
本当はにひゃくごじゅうえんなんですけどね。
うん。
ひゃくごじゅうえんでもいいですよ。
あ、ひゃくごじゅうえんね。
ひゃくごじゅうえん。
うん、はい。
でも一日にひゃくえんでやってますからね。
はい。 <chuckles>
はい。よくにひゃくごじゅうえんぐらいします。そう、それ破けちゃう。柔らかいもんで、皮が。
え、いくらって？
ひゃくごじゅうえん。
ひゃくごじゅうえん。
そうそうそう。はい、どうぞ。ありがとうございます。はい。
ค่ะ ได้มันแล้วนะคะ ทีนี้ก็ เอ่อ เก็บมันเรียบร้อยนะคะ มาดูข้างนอกก็จะเป็นพวกดอกไม้นะคะ คนที่ชอบ อ่า ดอกปลูกดอกไม้ก็มาสามารถซื้อต้นกล้าดอกไม้นะคะ แล้วก็มี อ่า พืชผักก็มีขายด้วยนะคะ ก็รวมๆอยู่ที่ร้านด้านนอกเนี้ยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผักนะคะ ค่ะ พอมาข้างในแล้วนะคะ ที่นี่ก็ อ่า ด่านแรกนะคะ ที่เราเข้ามาก็จะเป็นผลไม้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของสตรอเบอรี่ที่กำลังเริ่มออกผลนะคะ ก็เริ่มมีขายกันเยอะพอควรค่ะ แต่ราคายังแพงอยู่นะคะ ค่ะ ส่วนแรกนี่จะก็เป็นผลไม้นะคะ มีหลายอย่างค่ะ ข้างในโน้นก็จะเป็นพวกผักนะคะ เดี๋ยวก็จะ อ่า ไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะ ที่ญี่ปุ่นนี่นะคะ เขาจะไม่มีตลาดแบบว่าข้างทางที่ใครอยากจะมาขายอะไรก็มาวางขายข้างทางนะคะ เขาก็จะมีแบบว่า อ่า จะตัด จัดตั้งศูนย์แบบที่นี่นะคะ คือที่เขาขายนะคะ ก็ให้ใครที่มีผักนะคะ แล้วก็ต้องมาลงทะเบียน อ่า สมัครสมาชิกนะคะ ถึงจะสามารถเอาของมาขายได้นะคะ แล้วก็ของนี่เขาก็ไม่ได้ว่าจะมานั่งขายเองนะคะ ก็คือเอามาฝากขายแล้วก็หักเปอร์เซ็นต์เอาค่ะ ก็เป็นระบบที่ อ่า ทางญี่ปุ่นที่เขาทำกันนะคะ ค่ะ ก็ยังมีมะละกอขายด้วยนะคะ แต่ราคาก็แพงค่ะ อย่างลูกนี้นะคะ ก็ราคาร้อยกว่าบาทค่ะ ก็ อ่า ยังไงก็ต้องซื้อนะคะ เพราะมันจะหมดหน้าแล้วเนาะ ส่วนผักอื่นๆนะคะ ก็ราคาสินค้าในผักในที่เขามาขายตรงแบบนี้นะคะ ก็ราคาไม่ ไม่แพงเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในราคาร้อยกว่าเยนค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ อ่า สามสิบบาทนะคะ ก็คือหัวบุกนะคะ ที่เขาเอามาบดแล้วก็เอามาทำแบบนี้นะคะ คล้ายๆวุ้นค่ะ ก็เอามาใส่โอเด้งที่เขาขายที่ด้านหน้าเมื่อกี้นะคะ เขาก็เอาหัวบุกนี่ใส่เหมือนกันค่ะ อุ่นๆอยู่เลยนะคะ ก็ราคา หกสิบ หกสิบ กว่าบาทนะคะ แต่ละถุงนี่นะคะ ก็เอาของ อ่า ทิ้งไว้ข้างในนะคะ ตอนนี้ก็มาเลือกซื้อดอกไม้กันก่อนดีกว่าค่ะ ก็มีหลายสีสันนะคะ อ่า ที่เลือกได้ก็มี อ่า หลาย หลาย หลายถุงเลยนะคะ เดี๋ยวจะเลือกอีกสักเล็กน้อยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดีนะคะ เดี๋ยวเอาต้นนี้ดีกว่า เขียวๆนี่นะคะ ต้นใหญ่ดีค่ะ นี่เลยค่ะ สีขาวๆเนี่ยนะคะ ก็ต้นกล้าละ อ่า ก็ไม่แพงค่ะ เพื่อนๆก็ สามสิบ กว่าบาทขึ้นไปนะคะ ก็ไม่ถึง หกสิบ บาทนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ได้ครบเรียบร้อยเลยนะคะ ตามที่ต้องการนะคะ เดี๋ยว อ่า เอาไปข้างในไปคิดเงินกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า เดี๋ยวก็จะเอาไปรวมกับ อ่า ผักที่ซื้อเมื่อกี้นะคะ พวกมะละกอนะคะ ก็ อ่า วันนี้ก็คงจะซื้อเพียงเท่านี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปคิดเงินกันเลยค่ะ ก็วันนี้ก็เสร็จภารกิจในการซื้อของเรียบร้อยเลยนะคะ อ่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนะคะ โควิดก็ระบาดหนักนะคะ ก็ไม่ค่อยจะไป อ่า ที่ไหนที่ อ่า ล่อแหลมนะคะ ก็เลย อ่า มาซื้อของแบบนี้อะค่ะ อยู่กับบ้านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ